เสียงอ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดา เป็นการสนทนากันระหว่าง God กับนิวนะคะ God ก็ The Source พระผู้สร้าง อัจฉริยภาพแห่งจักรวาล คือสิ่งเดียวกันหมดนะคะ ต่อกันเลยนะคะ นีน ไหนลองดูหน่อยว่าผมยังตามทันอยู่หรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ดูเหมือนเป็นโลกทัศน์แห่งความเสมอภาคและสันติสุข ซึ่งทุกประเทศขึ้นตรงต่อรัฐบาลโลก และมนุษย์ทุกคนก็แบ่งปันความมั่งคั่งของโลกแก่กันและกัน ก็อดจำไว้ว่าเมื่อพูดถึงเรื่องความเสมอภาค เรากำลังหมายถึงโอกาสที่เสมอภาค ไม่ใช่ตัวความเสมอภาคเฉยๆ ความเสมอภาคกันอย่างแท้จริงนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ ซึ่งก็ดีแล้วที่เป็นอย่างนั้น นีน ทำไมล่ะครับ ก็อด เพราะความเสมอภาคคือความเหมือนกัน และสิ่งสุดท้ายที่โลกต้องการก็คือความเหมือนกันนี่แหละ และเปล่าหรอก ฉันไม่ได้เรียกร้องให้มนุษย์ทั้งโลกเป็นเหมือนเครื่องจักรที่ทำอะไรเหมือนกันหมด โดยแต่ละคนต่างได้รับส่วนแบ่งเท่ากันเป๊ะจากรัฐบาลกลาง ฉันเพียงพูดถึงโลกที่รับประกันสองเรื่องนี้ หนึ่ง ความจำเป็นขั้นพื้นฐานที่เหมาะสม สอง โอกาสก้าวสู่ขั้นต่อไป ด้วยทรัพยากรและความอุดมสมบูรณ์ที่โลกนี้มี พวกเธอยังหาทางจัดการเรื่องง่ายๆสองเรื่องนี้ไม่ได้เลย ตรงกันข้าม พวกเธอยังทำให้คนเป็นล้านๆ ต้องจมอยู่กับระดับทางเศรษฐกิจและสังคมขั้นต่ำสุด แถมยังประดิษฐ์โลกทัศน์ที่ถ่วงคนเหล่านี้ไว้ให้อยู่อย่างนั้นต่อไป อย่างเป็นระบบ พวกเธอยอมให้คนเป็นหมื่นเป็นแสนต้องตายไปในแต่ละปี เพียงเพราะขาดปัจจัยขั้นพื้นฐานในการยังชีพ ท่ามกลางความล้ำเลิศต่างๆมากมายบนโลก พวกเธอยังไม่พบวิธีการที่ดีพอจะทำให้ผู้คนไม่อดตายเลย ยิ่งเรื่องที่จะทำให้ผู้คนหยุดฆ่ากัน ยิ่งไม่ต้องพูดถึง พวกเธอปล่อยให้เด็กๆต้องอดตายไปต่อหน้าต่อตาด้วยซ้ำ แถมยังฆ่าชีวิตของผู้อื่นเพียงเพราะพวกเขาเห็นต่างไปจากเธอ พวกเธอนี่ป่าเถื่อนจริงๆ นีน และพวกเราก็คิดว่าตัวเองก้าวหน้าเสียเต็มประดา ก็อด ข้อสังเกตแรกของสังคมด้อยพัฒนา คือการที่สังคมนั้นคิดว่าตัวเองก้าวหน้า ข้อสังเกตแรกของจิตสำนึกที่ยังไม่เติบโต เต็มเปี่ยมไปด้วยความหลงผิด คือการคิดว่าตนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นีล โอเคครับ มาสรุปกัน วิธีที่เราจะก้าวสู่บันไดขั้นแรก ซึ่งก็คือการรับประกันขั้นพื้นฐานสองประการให้แก่ทุกคน คือ ก็อด ด้วยการยกระดับสองสิ่ง การเปลี่ยนแปลงสองอย่าง อย่างแรกคือกระบวนทัศน์ทางการเมือง อย่างที่สองคือกระบวนทัศน์ทางจิตวิญญาณ การเปลี่ยนแปลงสู่รัฐบาลโลกที่มีเอกภาพต้องประกอบด้วยศาลโลกที่ได้รับอำนาจอย่างเต็มที่ในการแก้ไขข้อพิพาทระหว่างประเทศ และมีกองกำลังรักษาสันติภาพเพื่อสร้างอำนาจให้กับกฎหมายที่พวกเธอเลือกไว้ปกครองตนเอง รัฐบาลโลกจะต้องมีสภานิติบัญญัติแห่งสหประชาชาติ ตัวแทนจากทุกประเทศบนโลกประเทศละสองคน และสภาประชาชน ซึ่งมีผู้แทนลดหลั่นกันลงไปตามสัดส่วนประชากรของแต่ละประเทศ นีล รัฐบาลสหรัฐจัดตั้งขึ้นแบบนี้เลยครับ มีสองสภา สภาหนึ่งมีตัวแทนตามสัดส่วนประชากร อีกสภาหนึ่งให้แต่ละรัฐมีสิทธิเท่าเทียมกัน ก็อด ใช่ รัฐธรรมนูญของสหรัฐได้รับแรงบันดาลใจจากพระผู้เป็นเจ้า ดุลอำนาจแบบเดียวกันนี้จะต้องมีอยู่ในรัฐธรรมนูญโลกฉบับใหม่ด้วย เช่นเดียวกัน มันจะแยกออกเป็นฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายตุลาการ แต่ละประเทศจะคงกองกำลังที่คอยดูแลความสงบเรียบร้อยภายในประเทศของตัวเองเอาไว้ แต่กองทัพที่มีไว้สู้รบกับประเทศอื่นจะถูกปลดประจำการไป แบบเดียวกับในอดีตที่รัฐต่างๆปลดประจำการกองทหารบกและกองทหารเรือของตน เพื่อให้กองกำลังรักษาสันติภาพจากส่วนกลางเข้าไปดูแลกลุ่มของรัฐที่รวมตัวเข้าด้วยกัน ซึ่งในตอนนี้พวกเธอเรียกว่าประเทศนั่นล่ะ ประเทศต่างๆจะยังคงมีสิทธิจัดตั้งและเรียกทหารกองหนุนเข้าประจำการเป็นครั้งๆไป เหมือนที่แต่ละรัฐจะมีสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่จะคงทหารกองหนุนไว้และสามารถเรียกเข้าประจำการได้ และก็แบบเดียวกับที่รัฐต่างๆทำอยู่ในตอนนี้ นั่นคือแต่ละประเทศทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศที่มารวมตัวกันเป็นสหพันธ์นี้ มีสิทธิแยกตัวเป็นอิสระตามการลงประชามติของประชาชนในประเทศ แม้เหตุผลที่แยกตัวออกไปนั้นจะเกินกว่าที่ฉันคาดหวังไว้ เมื่อดูจากว่าประชาชนของประเทศนั้นๆ จะได้รับความปลอดภัยและมั่งคั่งกว่าที่เคยเป็น นีล สำหรับคนที่อาจจะยังตามไม่ทัน ขออีกรอบได้ไหมครับว่าสหพันธ์โลกที่รวมเข้าเป็นหนึ่งนี้จะก่อให้เกิดอะไรขึ้น ก็อด หนึ่ง สิ้นสุดสงครามระหว่างประเทศและยุติการแก้ไขข้อพิพาทด้วยการเข่นฆ่า สอง ขจัดความยากจนข้นแค้น ภาวะที่ผู้คนต้องอดตาย การขูดรีดประชาชน และการกักตุนทรัพยากรของผู้มีอำนาจ สาม ยุติการทำลายสภาพแวดล้อมโลกอย่างเป็นระบบ สี่ การดิ้นรนไขว่คว้าหาสิ่งที่ใหญ่ขึ้น ดีขึ้น และมากขึ้นอย่างไม่รู้จบจะหายไป ห้า โอกาสที่เท่าเทียมกันจริงๆ ให้ทุกผู้คนได้แสดงด้านที่ดีที่สุดของตัวเองออกมา หก ทุกข้อจำกัดและการแบ่งแยกที่เป็นตัวฉุดรั้งไม่ให้ผู้คนก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักอาศัย สถานที่ทำงาน ระบบการเมือง หรือความสัมพันธ์ทางเพศจะจบสิ้นลง นีน การจัดระเบียบโลกใหม่ที่พระองค์ว่ามาครับให้ต้องจัดสรรความมั่งคั่งกันใหม่ด้วยหรือเปล่าครับ ก็อดไม่ต้องบังคับอะไรทั้งนั้น แต่มันจะก่อให้เกิดการจัดสรรทรัพยากรกันใหม่ด้วยความสมัครใจ และเป็นไปโดยอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น ทุกคนจะได้รับการศึกษาที่เหมาะสมและมีโอกาสได้ใช้ความรู้ที่ศึกษามานั้นในหน้าที่การงาน ได้ทำงานที่ทำแล้วมีความสุข ทุกคนจะได้รับการรับประกันในการเข้ารับบริการทางสุขภาพ ไม่ว่าเมื่อไหร่ หรือรูปแบบไหนก็ตามที่จำเป็น ทุกคนจะได้รับการรับประกันว่าจะไม่อดตาย หรือมีชีวิตอยู่โดยขาดเครื่องนุ่งห่มที่เพียงพอและที่พักอาศัยที่เหมาะสม ทุกคนจะได้รับปัจจัยขั้นพื้นฐานของชีวิต เพื่อว่าความอยู่รอดจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เพื่อมนุษย์ทุกคนจะได้รับความสะดวกสบายตามอัตภาพ และศักดิ์ศรีขั้นพื้นฐานแห่งความเป็นมนุษย์ นีน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ทำอะไรเลยอย่างนั้นหรือครับ ก็อด ความคิดที่ว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างก่อน ถึงจะมีสิทธิได้รับสิ่งเหล่านี้ คือรากฐานของความคิดที่ว่า เธอต้องทำอะไรบางอย่างก่อนถึงจะได้ขึ้นสวรรค์ ทว่าความจริงก็คือ เธอไม่สามารถทำอะไรก็ตามเพื่อรับความเมตตากรุณาจากพระผู้เป็นเจ้าได้ และก็ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นด้วย เพราะเธอได้รับไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือสิ่งที่เธอยอมรับไม่ได้ เพราะนี่คือสิ่งที่เธอไม่อาจให้ได้ เมื่อเธอได้เรียนรู้การให้แบบไร้เงื่อนไข พูดอีกอย่างได้ว่ารักแบบไร้เงื่อนไข เมื่อนั้นเธอจะได้เรียนรู้การรับแบบไร้เงื่อนไข ชีวิตนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือให้เธอสามารถมีประสบการณ์ที่ว่านี้ได้นั่นเอง พยายามให้ความคิดนี้ฝังแน่นลงไปในจิตใจของเธอ นั่นคือมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตรอด แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตาม และแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับใครเลย แต่การมีชีวิตรอดอย่างมีศักดิ์ศรีคือหนึ่งในสิทธิขั้นพื้นฐานของชีวิต ฉันได้ให้ทรัพยากรกับพวกเธอไปมากพอที่จะสามารถรับประกันความอยู่รอดให้กับทุกคน ทั้งหมดที่พวกเธอต้องทำก็คือแบ่งปัน นีน แต่ถ้าอย่างนั้นอะไรที่ทำให้ผู้คนหยุดใช้ชีวิตไปอย่างสูญเปล่า หยุดใช้ชีวิตอย่างเรื่อยเปื่อยไร้สาระ และคอยแต่นั่งเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แต่เพียงอย่างเดียวล่ะครับ ก็อดอย่างแรกเลยนะ มันไม่ใช่หน้าที่ของเธอจะไปตัดสินชีวิตใครว่าสูญเปล่าหรือไม่สูญเปล่า ถือว่าเป็นชีวิตที่สูญเปล่าหรือเปล่า ถ้าคนคนหนึ่งเอาแต่คิดเรื่องบทกวีอยู่เจ็ดสิบปีโดยไม่ทำอะไรเลย แต่แล้วอยู่ๆก็เกิดคิดโครงบทหนึ่งขึ้นมาได้ โครงบทหนึ่งที่เปิดประตูสู่ความเข้าใจและปัญญาจนแก้ปัญหาให้กับคนนับพันนับหมื่นได้ ถือว่าเป็นชีวิตที่สูญเปล่าไหม ถ้าชีวิตของใครคนหนึ่งที่มีแต่การโกหก หลอกลวง คิดอ่านวางแผน สร้างความเสียหาย ครอบงำและทำร้ายผู้อื่นมาทั้งชีวิต แต่อยู่มาวันหนึ่ง เขากลับระลึกได้บางสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเองขึ้นมาได้ จากทุกสิ่งที่เขาได้ทำลงไป ซึ่งบางทีอาจเป็นสิ่งที่เขาได้ใช้เวลามาแล้วหลายชาติภพเพื่อจะรำลึก สุดท้ายแล้วเขาก็วิวัฒน์สู่ขั้นต่อไปได้ในท้ายที่สุด ชีวิตแบบนั้นถือว่าสูญเปล่าหรือเปล่า มันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเธอเลยที่จะไปเที่ยวตัดสินการเดินทางของวิญญาณดวงอื่น หน้าที่ของเธอก็คือการตัดสินใจว่าตัวเองเป็นใคร ไม่ใช่คอยดูว่าใครที่ล้มเหลวต่อภารกิจของตน เธอถามว่าอะไรที่ทำให้ผู้คนหยุดใช้ชีวิตอย่างสูญเปล่า หยุดใช้ชีวิตอย่างเรื่อยเปื่อยไร้สาระ และคอยแต่นั่งเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แต่เพียงอย่างเดียว คำตอบก็คือ ไม่มี นีน แล้วพระองค์คิดจริงๆหรือครับว่ามันจะได้ผล พระองค์ไม่คิดหรือว่าคนที่กำลังทำประโยชน์จะเริ่มขุ่นเคืองคนที่ไม่ยอมทำอะไรเลย ก็อด ใช่ พวกเขาจะขุ่นเคือง ถ้าหากพวกเขายังไม่ตื่นรู้ ทว่าผู้ตื่นรู้ที่แท้จริงนั้นจะมองไปยังผู้อยู่เฉยด้วยสายตาแห่งเมตตา มิใช่ขุ่นเคือง นีน ความเมตตา ก็อด ใช่ เพราะผู้ทำประโยชน์จะเข้าใจอย่างชัดแจ้งว่าผู้อยู่เฉยกำลังพลาดโอกาสที่ยอดเยี่ยมที่สุดและความยิ่งใหญ่อันงดงามที่สุดไป ซึ่งเป็นโอกาสที่จะได้สร้างสรรค์ความยิ่งใหญ่ที่จะได้มีประสบการณ์ถึงอุดมคติขั้นสูงสุดว่าตัวตนที่แท้จริงของตนนั้นคือใคร และผู้ทำประโยชน์ก็รู้ดีว่าเพียงแค่นี้ก็ถือเป็นการลงโทษที่เพียงพอแล้วสำหรับความเกียจคร้านว่าถ้าจำเป็นต้องมีการลงโทษจริงๆนะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นหรอก นีน แต่คนที่ลงทุนลงแรงไปไม่โกรธหรือครับที่ต้องคอยแบ่งปันผลประโยชน์ของตัวเองให้กับพวกขี้เกียจ ก๊อต เธอไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลย ทุกคนจะได้รับส่วนแบ่งขั้นต่ำสุดเพื่อยังชีพ คนที่มีมากจะได้รับโอกาสที่จะบริจาค สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับตัวเองเพื่อให้ได้เรื่องนี้เป็นไปได้ ส่วนเรื่องว่าจะกำหนดรายได้กันอย่างไรนั้น ระบบตลาดเสรีจะเป็นตัวกำหนดมูลค่าผลงานของแต่ละคนออกมา ไม่ต่างจากที่เป็นอยู่ในประเทศของเธอทุกวันนี้ นีน แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะยังคงมีคนรวยกับคนจนอยู่ดี ไม่ต่างอะไรกับตอนนี้เลย ไม่เห็นจะเสมอภาคกันตรงไหน ก๊อต แต่มันคือโอกาสที่เสมอภาคกัน เพราะทุกคนจะได้รับโอกาสที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องกังวลว่าตัวเองจะอยู่รอดไหม และทุกคนยังได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันในการหาความรู้ พัฒนาทักษะและได้ใช้พรสวรรค์ตามธรรมชาติในที่ทำสุข ลองคิดดูว่าถ้าปัจจัยขั้นพื้นฐานทุกอย่างนั้นฟรีหมด การศึกษา การรักษา การเดินทาง อาหาร และอื่นๆ หรือมนุษย์ทุกคนได้รับเงินเดือนที่เพียงพอในทุกๆเดือน เพื่อการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐาน ทุกคนจะมีโอกาสที่เท่าเทียมกันไหม ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะแสวงหาเพิ่มเติม หรือใครจะอยู่เฉยๆจากแอดมินนะคะ นีน ที่ทำสุขคือ ก๊อต นั่นเป็นชื่อเรียกใหม่ของที่ทำงาน นีน แต่มันจะไม่มีการอิจฉากันหรือครับ ก๊อต อิจฉา มี แต่ริษยา ไม่ อิจฉาคืออารมณ์ตามธรรมชาติที่ปลุกเร้าให้เธอพยายามเป็นให้มากขึ้น เหมือนกับเด็กสองขวบที่มองลูกบิดประตูด้วยสายตาละห้อย และพยายามเอื้อมให้ถึงเหมือนที่พี่ชายทำได้ ไม่มีอะไรเสียหายหรือเลวร้ายสำหรับความอิจฉา มันคือตัวกระตุ้น มันคือความปรารถนาอันบริสุทธิ์ที่ก่อให้เกิดความยิ่งใหญ่ ตรงกันข้าม ริษยาคืออารมณ์ที่มีที่มาจากความกลัว ที่ทำให้มนุษย์มุ่งหมายให้คนอื่นต้องมีน้อยกว่าตน มันคืออารมณ์ที่มักมีที่มาจากความขมขื่น เป็นผลผลิตจากความขุ่นเคือง ที่นำไปสู่ความโกรธแค้น เป็นอารมณ์ที่ประหัตประหาร ความริษยาเป็นอารมณ์แห่งการทำลายล้าง ใครก็ตามที่เคยมีประสบการณ์กับภาวะรักสามเศร้าจะรู้ดี ริษยาจะเข่นฆ่า ส่วนอิจฉาจะให้กำเนิด คนที่อิจฉาจะได้รับทุกโอกาสที่ทำให้ประสบความสำเร็จไปตามวิถีทางของตัวเอง ไม่มีใครจะถูกรั้งเอาไว้ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องเศรษฐกิจ การเมืองและสังคม หรือด้วยเหตุผลทางเชื้อชาติ เพศ รสนิยมทางเพศ หรือด้วยเหตุผลทางวรรณะ สถานภาพทางชนชั้น อายุ หรือด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม การได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียม ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ถือเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้อีกต่อไป และแน่นอนมันจะยังคงมีคนรวยและคนจนอยู่ แต่จะไม่มีใครที่ต้องอดอยากหิวโหย และสิ้นเนื้อประดาตัวอีก เธอเห็นไหมว่าแรงจูงใจไม่ได้ถูกพรากไปจากชีวิตเลย แต่เอาความสิ้นหวังออกไปเท่านั้น นีน แล้วอะไรจะเป็นตัวรับประกันครับว่าเราจะมีผู้ทำผลประโยชน์ ผู้บริจาค มากพอที่จะช่วยพยุงเหล่าคนที่ไม่ทำอะไรเลย ก็อด ความยิ่งใหญ่ของจิตวิญญาณมนุษย์ ตรงกันข้าม ความเชื่อของพวกเธออย่างร้ายแรงเลยใช่ไหมล่ะ คนทั่วไปจะไม่พอใจกับสภาพความเป็นอยู่แค่ระดับพอยังชีพ พวกเขาจะสนใจแค่เพียงเรื่องนี้ มากกว่านั้นนะ แรงจูงใจเพื่อความยิ่งใหญ่ทั้งหมดจะเปลี่ยนไปเมื่อการยกระดับกระบวนทัศน์ครั้งที่สอง ซึ่งคือการยกระดับกระบวนทัศน์ทางจิตวิญญาณเกิดขึ้น นีน อะไรที่ทำให้เกิดการยกระดับกระบวนทัศน์ครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นเลยในประวัติศาสตร์ สองพัน ปี ก็อด ลองประวัติศาสตร์ สองพัน ล้านปีดีกว่าไหม นีน ของโลกใบนี้ ทำไมมันถึงควรเกิดขึ้นในตอนนี้ครับ ก็อด เพราะเมื่อถอยห่างออกจากการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดทางกายภาพ ด้วยการขจัดความจำเป็นที่จะต้องบ้าคลั่งไขว่คว้าหาความสำเร็จเพื่อจะมีความมั่นคงเพียงเล็กน้อย ก็จะไม่มีเหตุผลอื่นใดอีกที่จะต้องทำตัวให้ประสบความสำเร็จ โดดเด่น หรือเพื่อจะกลายเป็นคนที่ต้องยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น จะเว้นก็แต่ประสบการณ์แห่งความยิ่งใหญ่ของตนเอง นีน นั่นเป็นแรงจูงใจที่มากพอหรือครับ ก็อด จิตวิญญาณของมนุษย์จะยกระดับขึ้น มันจะไม่ลดระดับลงเมื่อได้เผชิญหน้ากับโอกาสที่แท้จริง วิญญาณจะแสวงหาประสบการณ์ที่สูงส่งขึ้นให้กับตัวมันเอง ไม่ใช่ลดต่ำลง ใครก็ตามที่เคยมีประสบการณ์ถึงความยิ่งใหญ่ตราตรึงอย่างแท้จริงแม้เพียงชั่วขณะจะเข้าใจเรื่องนี้ดี นีน แล้วเรื่องอำนาจล่ะครับ การจัดระเบียบใหม่นี้มันจะยังคงมีคนที่รวยมากเกินไป หรือมีอำนาจมากเกินไปอยู่ดี ก็อด รายได้ทางการเงินจะถูกจำกัด นีน โอ้ มาอีหลอบนี้อีกละ พระองค์ต้องการที่จะอธิบายว่ามันจะได้ผลอย่างไรก่อนที่ผมจะอธิบายว่าทำไมมันถึงจะไม่ได้ผลอย่างนั้นใช่ไหมครับ ก็อด ใช่ และขณะที่มีการรับประกันรายได้ขั้นต่ำ จะมีการจำกัดเพดานรายได้ด้วย ขั้นแรกเลยคือเกือบทุกคนจะปัน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ให้กับรัฐบาลโลก นี่คือการหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยความเต็มใจที่ฉันได้พูดไป นีน ใช่ครับ ข้อเสนอเรื่องภาษีที่เท่าเทียมที่มีมานานแล้ว ก็อด สังคมในตอนนี้ของพวกเธอ ณ ห้วงเวลาปัจจุบันขณะนี้จำเป็นต้องใช้รูปแบบภาษี เพราะพวกเธอยังไม่ตื่นรู้เพียงพอที่จะเห็นว่าการสมัครใจปันส่วนหนึ่งของรายได้เพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวเธอเองด้วย ทว่าเมื่อการยกระดับของจิตสำนึกเกิดขึ้นแล้ว อย่างที่ฉันได้อธิบายไป พวกเธอจะเห็นว่าการปันส่วนอย่างเปิดเผย เอื้ออาทร และสมัครใจถือเป็นเรื่องที่เหมาะสมอย่างยิ่ง นีน ผมคงต้องบอกอะไรกับพระองค์บางอย่าง พระองค์จะว่าอะไรไหมครับ ถ้าผมจะขอขัดตรงนี้หน่อย เพื่อบอกอะไรบางอย่างกับพระองค์ ขอจบคลิปเสียงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฟังคลิปเสียงต่อไปนะคะ ขอขอบคุณท่านครูทุกท่านที่เข้ามาฟัง ให้ทุกท่านได้ประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ